ขายสวนทุเรียนติดคลองน้ำธรรมชาติอำเภอแกลง จังหวัดระยอง สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียน อีกสวนหนึ่งที่ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์ ต้นใหญ่ๆ ให้ลูกดกๆเลยนะครับ มีต้นทุเรียนอายุ 5 ปีถึง 8 ปี ประมาณ 250 ต้น ให้ลูกให้ผลผลิตแล้วทั้งสวนนะครับ เก็บผลผลิตขายต่อปีหน้าได้เลย สวนทุเรียนสวนนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่กับอีก 28.8 ตารางวานะครับ ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จโฉนดพร้อมโอนได้เลย เจ้าของขายยกแปลงในราคา 9 ล้านบาทนะครับ ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ค่าโอน ค่าภาษี ส่วนราคาพูดคุยต่อรองกับเจ้าของท่านได้โดยตรงนะครับ ภายในสวนมีเพิงพักหนึ่งหลังใหญ่ แต่ยังไม่มีบ้านพักนะครับ มีที่ว่างไว้สำหรับปลูกบ้าน ทางเจ้าของได้ปรับพื้นที่ถมไว้เรียบร้อยนะครับ ปลูกบ้านได้เลย ส่วนน้ำที่ใช้ทำสวนก็ใช้น้ำในสระกับน้ำในคลองธรรมชาตินะครับ มีสระน้ำที่ขุดไว้ภายในสวนหนึ่งสระ ขนาดประมาณ 2 งาน ลึกประมาณ 10 เมตร น้ำใสสีมรกตเลยนะครับ มีน้ำตลอดปี สระน้ำจะอยู่ทางด้านหลังของสวน ส่วนคลองน้ำธรรมชาติจะอยู่ทางด้านข้าง ฝั่งทางซ้าย ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาสวนนะครับ ความยาวติดคลองน้ำประมาณ 146 เมตร เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ ลงจากถนนลาดยาง เข้ามาประมาณ 300 เมตรถึงสวนแล้วนะครับ เข้ามาเป็นถนนสาธารณะหินลูกรังดี ด้านหน้าสวนติดถนนหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านไม่เปลี่ยว ท่านที่กำลังมองหาสวนทุเรียน แปลง 5 ไร่ 6 ไร่ เก็บผลผลิตขายได้แล้วทั้งสวน อยู่ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยองอยู่นะครับ และอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร แวะเข้ามาดูสวนทุเรียนสวนนี้ของเราก่อนนะครับ รับรองว่าต้นทุเรียนสวย น้ำดีด้วยนะครับ ต้นทุเรียนอายุ 5 ปีถึง 8 ปี เก็บผลผลิตขายได้ยาวๆอีกหลายสิบปีเลยนะครับ สนใจติดต่อนัดชมสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ